สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโยมีมะพร้าวพอดี เก็บมา กองหนึ่งนะครับ ก็หลายทลายอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเราจะมา ปอกให้ดูดีกว่าว่าการปอกมะพร้าว เขาปอกกันยังไงใช้อุปกรณ์อะไรบ้างที่เขาปอกขายกันตามร้านที่เราเห็นกันนะครับเดี๋ยวครูโยจะมีแบบ ปอกแบบสองวิธีการปอกให้ดูนะครับการปอกมะพร้าวแบบ2วิธีปอกง่ายๆใครๆก็ปอกได้พอเห็นคลิปนี้รับรองทุกคนปอกได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อุปกรณ์อันแรกก็คือมีดต้องเป็นมีดคมๆนะครับ
มีดอะไรคะ
แล้วก็ มีดเล็กๆนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วก็ สันส้ม นะครับสันส้มนี่เอาไว้ ใส่ไปในน้ำแช่น้ำไว้เพื่อที่จะได้ พอปอกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะแช่น้ำไว้ จะได้ ผิวตรงนี้จะได้ไม่ดำมันจะขาวอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาปอกกันเลยนะครับ มะพร้าวเนี่ย ลูกนี้นะครับถ้าเรา จะปอกอย่างนี้ก่อน ปอกเป็นแบบให้
อันนี้เรียกว่าปอกตรงหัวหรือตรงก้นอ่ะ
อันนี้เป็น ก้นมะพร้าวเราจะปอกตรงนี้ไปก่อน แต่เรายังไม่ให้หลุดเพราะว่าได้มีที่จับไปปาดตรงหัว
อ๋อ
นะครับ พอถ้าตรงนั้นหลุดไป ปาดตรงนี้เสร็จแล้วเราถึงมาปอก เอาแบบวิธีแรกเลยนะครับวิธีแรก เราจะปาดไปเป็นชิ้น เป็นชิ้นอย่างเงี้ย แต่ง่ายๆปาดไปเรื่อยๆรอบๆลูก นะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วลูกหนึ่งใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับแล้วก็แช่น้ำไว้ นะครับ เดี๋ยวอีกวิธีหนึ่ง ก็ทำเหมือนเดิมก็ปาดตรงนี้ไปก่อน ปาดตรงนี้แล้วก็มาปาด อันนี้เราจะกว้านและอันนี้เรา จะปอกแบบคล้ายๆกับ การลูกนั้นแต่เราจะกว้าน ไม่ได้ปาดเป็นชิ้นแล้วเราจะ หั่นไปรอบๆลูกเลย นะครับ หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับก็ได้แล้ว แล้วก็ ลูกนี้ลงมาแล้วลูกนี้แช่
อย่างนี้ง่ายกว่า
ที่สาเหตุที่จะต้องเฉาะตรงนี้ก่อนอ่ะเพราะถ้าเราปาดไปเลยเนี่ยเรามาดูใกล้ๆก็ได้นะครับถ้าเราปาดไปเลยเนี่ยมันจะเขียวตรงเปลือกเขียวเนี่ยเขาจะแข็ง แข็งถ้าเราปาดไปเลยมันจะไม่ค่อยเข้า แต่ถ้าเราเฉาะนี้ไปก่อนมันจะปาดง่ายนะครับ พอดีวันนี้มีคน ซื้อ เยอะก็ปอกเยอะหน่อย ลูกหนึ่งใช้เวลาไม่ถึง2 นาทีก็เสร็จแล้วนาทีนึงนาทีกว่า
เก็บแผงนี้หน่อยได้ไหม
ที่จริง
ไม่ต้อง
ช่วงนี้คนตกงานกันเยอะถ้าพูดถึงถ้าเรามา ขายมะพร้าวนะ ก็เป็นอาชีพหนึ่งนะแต่หลายๆคนนะ ก็คืออยากจะขายนะแต่ไม่รู้จะปอกยังไง ก็ลองซื้อมะพร้าวมาหัดปอกดูก่อนนะ หัดปอกได้เลยสัก 10-20 ลูกเดี๋ยวก็ปอกเป็น ไม่ยากหรอกครับลองดู สำหรับ ผู้ที่ประสบปัญหาโควิดและกลับไปอยู่บ้านก็ลอง อาจจะได้อาชีพหนึ่ง
ต้องมีสวนมะพร้าวด้วยละสิ
ไม่ต้องก็ได้ครับไปรับซื้อตาม ตลาดหรือตาม อะไรที่เขามีขายตามข้างทางแล้วก็เอามา
อืมเที่ยงให้มันเลือกได้นะ
หลายๆคนที่แบบไม่อยากกินมะพร้าวไม่เพราะว่ากลัวปอกไม่ยากเลยใช่ไหมครับลองดู แต่ที่สำคัญมีดต้องคม พอดีมีอีกข้อสำคัญอีกนิดนึงนะครับ สมมติถ้าเราซื้อมะพร้าวไปเยอะๆแล้วกินไม่ทันเนี่ย ถ้าเอาไปตั้งไว้อย่างเงี้ยตั้งไว้อย่างเงี้ยเลยนะครับมะพร้าวจะเสียง่ายตรงเนี้ยเขาจะเน่า ถ้าเราซื้อไปเยอะๆแล้ว
ตรงก้นน่ะเหรอฮะ
ยังไม่ได้ทานใช่ตรงด้านที่เราปาดตรงเนี้ยจะเน่า
อ๋อที่วาง
ให้เราวาง
วางเอียงเอียง
เอียงๆไว้ วางเอียงๆไว้อย่างนี้ เขาจะได้ไม่เน่านะครับอันนี้ก็จะยืดอายุของ มะพร้าวที่เราซื้อไปได้อีก 2-3 วันนะครับผม ก็ ก็ เห็นไหมครับก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ สมาชิก FC ของครูโยทุกๆคนนะครับที่ติดตาม ยังไงก็ช่วย กดติดตามกด
กดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์คลิปของครูโยด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับ